ลูกน้องคทาทองหายไปไหนเห็นหลายคนมากถามว่าลูกน้องคทาทองหายไปไหนไปวันนี้ไปดูกันว่าลูกน้องคทาทองเนี่ยไปไหน และวันนี้น้องเจฟกับพ่อเจมก็ได้มาหาลูกน้องคทาทองและนี่ก็คือของฝากของลูกน้องคทาทองมาถึงปุ๊บก็มี
พอ
FC เข้ามาทักทายแล้วเราก็ไม่รอช้าพ่อเจมแม่สาวและน้องเจฟฟี่เข้าไปหาลูกน้องคทาทองกันเลยวันนี้พวกเรา10ชาก็มาด้วยความหิวโหยเอ้ยไม่ใช่แต่เงาลูกน้องคทาทองอยู่นี่วันนี้ลูกน้องคทาทองลาบวชแล้วค่ะวันนี้พ่อเจมแม่สาวและน้องเจฟฟี่เรามาบวชลูกน้องคทาทองกันเหรียญวันทานที่แม่สาวกับน้องเจฟฟี่ได้เตรียมมานั่นก็จะมีลีโอ 40 ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมาม่าเพราะว่าลูกน้องคทาทองเนี่ยเขาชอบกินมาม่ามากๆใช่ทุกคนอาจจะหายสงสัยแล้วใช่ไหมว่าลูกน้องคทาทองหายไปไหนและวันนี้ลูกน้องคทาทองก็ลาอุปสมบทแล้วค่ะเจมส์ก็กลัวนาคจะไม่หล่อเลยคว้าแว่นดำให้ใส่ซะเลย
เลย และ และ และที่ เอาไม่ พ่อ
วันนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลากันก่อน ลาไปห่มจีวร ไกลกันก่อน3 เดือน วันนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลาบนข้างห่างเรือน จากแก็บไฟไกล แฟน
DJ R Remix.
โคนากา สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มองกายปฏิบัติแต่พง
หลังจากที่เรียกน้ำย่อยกันมาแล้วตอนนี้เราก็ขอมาซดมาม่าเอ้ยไม่ใช่ขอพักสักครู่เพื่อที่จะรอหน้าขึ้นโบสถ์แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าที่เอวพ่อเจมส์พกอะไรมาแม่วันนี้พ่อเจมส์เขาไม่ธรรมดานอกจากแม่สาวจะเตรียมเหรียญวันทานมาทำบุญแล้วยังมีเสื้อเจฟฟี่จอมพลังมาโยนให้อีกหลายตัวแหมวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะและตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีมาแล้ว1คนแต่เสื้อรู้สึกว่าจะหวาดไป3ตัวแต่ไม่รู้หายไปไหนอีก2ตัวเขาบอกพอดีเลยที่บ้านไม่มีผ้าคีริ้วและเราก็เจอ
พ่อเจม และ น้อง
FC ตัวน้อยอีก1คนแต่จะว่าไม่ได้ว่าช่องเจฟฟี่จอมพลังมีแต่
นี่
FC ตัวน้อย FC ทรงเช้งทรงช่างก็มีนะแหม
เอฟ
FC ช่องเจฟฟี่จอมพลังนี่หล่อๆทั้งนั้นเลยนี่ก็คือผลแห่งการรำไม่คิดหน้าคิดหลังหลังเพลงจบก็จะเป็นสภาพนี้แหละร้อนแค่ไหนก็ขอให้ได้รำแต่จุดจบมันอยู่ตรงที่แกะเหรียญนี่แหละไม่จบไม่รู้แหละแต่ตอนนี้พ่อเฒ่าอึมครึมกับพ่อเฒ่ากึกหรือขอแกะเหรียญซื้อน้ำโออิชิสักขวดเถอะตอนนี้นาคเว็บเมื่อกี้ก็กลายเป็นพระเว็บอย่างสมบูรณ์แบบก็นอนเรียงกันยาวเลยไม่ว่าจะเป็นลุงบอยระเบิดเป้าอึมครึมกับพ่อเฒ่ากึกหรือแม่สาวบอกเลยว่าวันนี้สนุกสุดขีดวันนี้ใครได้เสื้อไปบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะกลับบ้านพ่อเจมแม่สาวและน้องเจฟฟี่เราก็ร่วมถ่ายรูปกับพระใหม่กันครอบครัวเจฟฟี่จอมพลังอนุโมทนาบุญด้วยครับ
และ ไม่ว่า จบ และ ทีนี้ พ่อเท่า ก่อนจะ กัน